เจ้าตัวก็ดูแบบเฉยๆนะฮะ
หุ่นดีจะตาย
เออหุ่นดีจะตายนะครับ เอาหลังจากที่พิธีกรชื่อดังครับคุณพีเคปิยะวัฒน์นะฮะได้ตัดสินใจขายรถหรูคันโปรดนะครับหลังจากมีคนมาขอซื้อต่อเนี่ยเจ้าตัวก็เปิดใจนะครับว่าเออจะนำเงินที่ขายรถนะครับไปซื้อคันใหม่ครับก็ราวๆประมาณ สิบ ล้านบาทนะครับซึ่งภรรยาคนสวยคุณโยเกิร์ตเนี่ยก็ไม่เคยบ่นนะครับเพราะว่าทราบดีอยู่แล้วว่าตนบริหารเงินยังไงนะครับดูสิเนี่ยส่วนรูปที่ถอดเสื้อโชว์หุ่นแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์แซะนะฮะเจ้าตัวก็บอกว่าที่ผ่านมาเขาดูแลตัวเองดีที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วนะไม่โกรธเลยว่าใครจะมาวิจารณ์อะไรครับ
คนมาแซะ ร่างกายของเรา
เออ
เรื่องเรื่องซิกแพคเราเรารู้สึกยังไงแล้วเราก็ตอบกลับไปเลย
เออ ไม่คือจะบอกว่าณตอนในช่วงนี้ของชีวิตน่ะ ร่างกายคือเป๊ะที่สุดแล้วคือดีที่สุดแล้วแต่มันไม่ใช่บอกว่าเป๊ะแบบไอ้ดีเจพุทธไม่ใช่บอกจะขึ้นแข่งบนเวทีไม่เอาอย่างนั้นเอาแค่รู้สึกว่า สี่สิบเจ็ด แล้วมันมีซิกแพคไว้แขนไหลมาหมดเลยนะไขมันในร่างกายไม่ได้มีเยอะแค่นี้ก็ happy แล้วเพียงแต่ว่าตอนเขาเห็นเราถ่ายหลังนะถ่ายด้านหลังหลังเนี่ยมันไม่ได้เป๊ะมากใช่ไหมเขาบอกอุ้ยอย่างนี้ต้องลดได้แล้วเราก็เลยหันหันกล้องเข้าหาหน้าแล้วก็ถ่ายลง ไอ จี ให้ดูว่าเนี่ยข้างหน้าเป็นแบบนี้นะโอเคไหม เขาก็ไม่ตอบเลยและยิ่งพอพอมาแต่งงานคุณโยแล้วคุณโยนี่คือออกกำลังกายทุกวันเพราะฉะนั้นพอเขาเล่นเราก็เล่นมันมีมันมีวันอายุสี่สิบเจ็ดแล้วมีมีวันที่ที่ขี้เกียจแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะได้แรงบันดาลใจจากเขาด้วย คือเรื่องกินเขาก็จะดูแลให้ว่าต้องกินอย่ากินนี่มากนะอย่างนู้นอย่างนี้
เห็นคำคอมเมนต์แล้วมันรู้สึกโกรธหรือยังไงไหมคะ
ไม่เลยไม่เลยเข้าใจเพราะว่าบางมุมเอาจริงๆนะขนาดอีปีเตอร์คอปเดเรนโดบางมุมก็มีอ้วนถึงแม้จะผอมฟิตขนาดนี้มาแล้วแต่มุมกล้องเพราะฉะนั้นไม่ว่ากันครับเอาจริงๆนะเพราะว่าถ้าถอดเสื้อมาแล้วหุ่นดีโคตรหุ่นดีธรรมดาหรือหุ่นเฉยๆได้ตังค์เท่ากัน สำหรับพิธีกรนะไม่ใช่พระเอกนะนี่พี่ช่างกล้องยังยิ้มเลยไม่ได้ตังค์เท่ากันเพราะฉะนั้นขึ้นไปเงี้ยจะอ้วนตราบใดที่เราพูดเก่งเรานำงานได้เก่งได้ตังค์เท่านี้แต่ถ้าเกิดพูดเก่งหน้าตาดีแล้วหุ่นดีด้วยอันนั้นถือว่าดีใจส่วนตัว
โดนแซะบ่อยไหมคะพี่
อ่า <laughs> มีครับมีเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยเราเป็นคนที่หน้าอกใหญ่เราเป็นคนที่เอวเล็กเรามีมีกล้ามท้องแต่หน้าอกใหญ่พอใส่เสื้อสมมติหลวมๆปั๊บอ่ะมันจะดูเป็นชิ้นเดียวยาวอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นมันมันจะดูอ้วน แล้วไม่ว่าก็เลยนานๆทีก็ต้องมีถอดกันบ้าง
หลายเสียงบอกว่าหน้าเด็กพี่เค
เอาอันนี้อันนี้คืออันนี้คือดูแลตัวเองออกกำลังกายอันนี้พูดจริงนะกินอาหารครบจริงนอนดีจริงไอ้เลเซอร์โบท็อกทำหมด
ทำหมด
เอาบ้าสี่สิบเจ็ดแล้วยังไงก็ตามนะแค่รู้สึกว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราย้อนเวลากลับเงินเนี่ยให้มันต้องมากขึ้นตามอายุแต่หน้าตาเนี่ยต้องย้อนเวลากลับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ